นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ขอสัตว์ทั้งหลายที่ประสบทุกข์จงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ที่ประสบภัยจงปราศจากภัยที่ประสบความเศร้าโศกจงสางจากความเศร้าโศกขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงอนุโมทนาบุญสมบัติที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างสมมาแล้วนี้เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายจงให้ทานรักษาศีล บำเพ็ญภาวนาด้วยศรัทธาทุกเมื่อ ขอเชิญเทพไทยเทวาและท่านทั้งหลายที่มาสโมสรชุมนุมกันแล้วนี้ในการบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ ท่านทั้งหลายเชิญเสด็จสู่สถานที่อยู่ที่อาศัยของท่านตามสบายเถิดพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทั้งปวงล้วนทรงพระกำลังด้วยเดชแห่งกำลังของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและด้วยเดชแห่งกำลังของพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ข้าเจ้าขอน้อมนำเดชทั้งปวงนั้นมาเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาตนนับตั้งแต่นี้สืบไป สาธุสาธุสาธุเสสังมังคลังยาจามิ สาธุ
จบแล้วครับ ถ่ายรูปหมู่คณะหน่อยดู จักย่ามไดสิได้มาอีกนะก็มัน เนาะ
ไปถึงรางวัลที่หนึ่งคนละ
จักย่ามไดสิได้มาหาปู่หายาอีก
แกได้วันนั้นถึงรางวัลที่หนึ่ง
ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะจังมาเนาะ โอ้คือสิเป็นตา จ่อแท้ล่ะ
โอ้ยเจ้าก็มาโลด